ใครแบบไม่ได้ไปดูในสนามนะ ก็มาดูในโรงได้ด้วยฮะ แล้วแถมได้ดูกับแฟนบอลด้วยกันด้วย
ใช่ครับ อ่าใช่
ก็น่าจะยิ่งมันเข้าไปใหญ่ฮะ
Impact มันน่าจะเยอะกว่าแบบดูอยู่บ้านกับเพื่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
เพราะว่าแบบเราเจอคนที่แบบรักทีมเดียวกับเราเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเออเวลามันเฮมันเฮเป็นกลุ่มไงเออมันสนุกสนุกเป็นกลุ่มครับ
อ่า กระหึ่มเลย ครับผม
อยากจะชวนทุกคนนะครับ มาดูที่โรงหนังของ เอส เอฟ นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศเลยนะครับ feeling ผมบอกเลยว่าแจ่มกว่าดูที่บ้านแน่นอนครับ จอใหญ่ๆ ดูกับแฟนบอลดูกับคนที่จะเฮ
อืม
คนที่จะเชียร์ไปด้วยกันนะครับ รับรองว่าฟินสุดๆครับ
ใช่ครับผมก็ดูกับเพื่อนๆดูกับพ่อแม่พี่น้องเฮไปกับทุกคนนะฮะเป็นบรรยากาศเนาะแมนยูลิเวอร์พูลเออมันกว่าดูอยู่บ้านคนเดียวแน่นอนครับ
แดงเดือดไง